สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเปิดประตูเบื้องต้นนะครับเสาประตูหนึ่งนะครับ ประตูบานซ้ายนะครับ อันนี้คือเสาต้นที่2ส่วนประตูบานขวานี่คือเสากรต้นที่3นะครับ แล้วก็เสากรต้นที่4ครับผม เริ่มจากการเปิดประตู บานขวาก่อนนะครับ เสากรที่3และ4ค่อยโยก แนะนำให้เอาเข่าช่วยดันนะครับ จะได้เปิดประตูง่ายขึ้น แล้วก็เปิดประตูบานซ้ายนะครับ เสากรที่1กับ2โยกสลับกันนะครับ อันนี้ก็เปิดถ้าประตูปกติก็จะเปิดง่ายนะครับ หรือถ้าเปิดประตูบานใดบานหนึ่งไม่ออกนะครับ อย่างเช่นเปิดข้างเดียวข้างเดียวไม่ออก ให้เปิดบานซ้ายช่วยนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับเรามาดูเคสที่2กรณีโหลดสินค้าไปแล้ว แล้วก็ประตูตกนะครับ เราก็เปิดไม่ออกทั้งสองข้าง นี่ครับเปิดแล้วไม่สามารถดันออกได้ เราเปิดแล้วดึงไม่ออกนะครับ เนื่องจากเราโหลดสินค้าน้ำหนัก อยู่ข้างใดข้างหนึ่ง นี่ ประตูก็ไม่สามารถดึงออกได้ เหตุของการเปิดปิดประตูยากนะครับ คือการโหลดของโหลดสินค้าไม่เสมอกัน โหลดชิดด้านหนึ่ง ด้านท้ายโหลดชิดด้านเดียวทำให้ประตูเปิดปิดยาก ครับ เราจะรู้ได้ไงว่าประตูเปิดปิดยาก เราก็มาปิดประตูดูตอนเราโหลดสินค้าเข้าไปแล้วนะครับ ประตูมันก็จะดันไม่เข้านะครับ มันยางมันก็จะเบียดข้างใดข้างหนึ่ง เราก็มาขยับสินค้า ไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อให้ประตูมันเปิดปิดง่าย เราก็ดูพื้นด้วยนะครับ ว่าพื้นที่เราวางตู้นั้นเป็นพื้นดินหรือพื้นปูน ว่ามันสามารถรับน้ำหนักไหวหรือเปล่า ก็ถ้าพื้นนิ่มเกินไปให้เรานำเหล็กมารองที่พื้นตู้ลูกเต๋านะครับข้างล่าง เพื่อไม่ให้มันยุบลงไปนะครับ ถ้าทำตามที่บอกแล้วยังไม่ได้ ก็ให้ติดต่อมาที่ฝ่ายบริการลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไปให้นะครับโอเคขอบคุณครับ